สวัสดีค่ะ พบกับนายนาพอดแคสต์อีกเช่นเคยนะคะ ช่องที่จะนำสาระความรู้มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีเนื้อหาสาระของหนังสือพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านนะคะ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลอันดับหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยโรเบิร์ต คิโยซากินะคะ ซึ่งโรเบิร์ต คิโยซากินะคะ จะมาเปิดเผยความจริงให้พวกเราได้รับรู้ว่าทำไมคนบางคนทำงานน้อยกว่า แต่ได้เงินมากกว่า จ่ายภาษีน้อยกว่า แต่ก้าวไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมนักลงทุนบางคนทำเงินได้โดยมีความเสี่ยงเพียงเล็กน้อย ขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่แค่เท่าทุนก็เหนื่อยแล้ว ทำไมคนเป็นลูกจ้างส่วนใหญ่จึงย้ายงานไปเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนลาออกจากงานแล้วไปสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงผ่านจุด การเปลี่ยนผ่านจากยุคอุตสาหกรรมเข้าสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร มีความหมายต่อฉันและครอบครัวของฉัน พ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านเขียนขึ้นเพื่อคุณ หากคุณพร้อมที่จะก้าวสู่ความมั่นคงทางการเงิน และเริ่มต้นสร้างโลกแห่งอิสรภาพทางการเงินของตัวเอง สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ ควบคุมอนาคตทางการเงินของคุณเอง เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ประสบปัญหาทางการเงิน ก็เพราะพวกเขาเสียเวลาหลายปีในโรงเรียนโดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเลย และผลลัพธ์ก็คือพวกเขาต้องอดทนทำงานเพื่อเงิน แต่ไม่เคยเรียนรู้วิธีที่จะให้เงินทำงานให้ โรเบิร์ต คิโยซากิ ท้าทายและเปลี่ยนแปลงความคิดทางการเงินของคนนับล้านทั่วโลก ด้วยภูมิปัญญาทางการเงินที่สวนทางกับความเชื่อเดิมๆ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นกูรูทางการเงินที่ให้ความเห็นแบบตรงไปตรงมา และอุทิศตนให้กับการให้ความรู้ทางการเงินแก่คนทั่วโลกอย่างแท้จริง ซึ่งหนังสือเงินสี่ด้าน เนื้อหาในบทที่1 ทำไมไม่หางานทำ สำหรับใครก็ตามที่ให้คุณค่ากับงานประจำ วันหนึ่งคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ใครๆต้องการ ปี 1985 ผมกับคิมภรรยาของผมตกอับถึงขั้นไม่มีบ้านอยู่ งานก็ไม่มีทำ เงินก็มีเหลือติดบัญชีอยู่เพียงเล็กน้อย ส่วนบัตรเครดิตก็ใช้เต็มเงินจนหมด เราต้องอาศัยรถยนต์โตโยต้าของเราแทน ใช้เบาะนั่งปรับเป็นที่นอน ผมกับคิมต้องนอนในรถอยู่ร่วมสัปดาห์ เราสองคนเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตของตัวเอง เราเป็นใคร ทำไมเราถึงต้องมาเป็นแบบนี้ และชีวิตในวันข้างหน้าของเราจะเป็นอย่างไร หลังจากนั้น2สัปดาห์ เพื่อนคนหนึ่งทราบถึงปัญหาทางการเงินของเรา เธอจึงยื่นมือมาช่วยเหลือด้วยการชวนเราไปอาศัยอยู่ในห้องใต้ถุนบ้านของเธอ ผมและคิมอาศัยอยู่ที่นั่นนานถึง9เดือน ไม่มีใครรู้สถานภาพของเราสองคน เราใช้ชีวิตเหมือนปกติ จนวันหนึ่งที่ญาติรู้ข่าวของพวกเรา ทุกคนต่างถามเป็นเสียงเดียวกันว่า ทำไมไม่หางานทำ ครั้งแรกๆที่ถูกตั้งคำถาม เราทั้งสองก็พยายามจะอธิบายเหตุผล แต่นานวันเข้าก็เริ่มรู้ว่าไม่มีประโยชน์ เพราะคงไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมเราจึงไม่อยากออกหางานทำ ที่จริงก็มีบางครั้งที่เราต้องออกไปทำงานบ้าง เพื่อแลกกับเงินสำหรับซื้ออาหารและน้ำมันรถ ทั้งเพื่อต่อชีวิตและเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้า ต้องยอมรับตามตรงเลยว่า บางเวลาที่เราสองคนสับสนนั้น ผมอดคิดถึงงานประจำที่มั่นคงและจ่ายเงินเดือนให้เราทุกเดือนไม่ได้ แต่เมื่อคิดถึงเป้าหมาย และเราสองคนก็รู้ว่าความมั่นคงของงานไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ และนั่นคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ใช้ชีวิตผ่านแต่ละวันไปได้ ยอมรับเลยว่าปี 1985 เป็นปีที่เลวร้ายและเป็นปีที่แสนยาวนานสำหรับเราสองคน ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครพูดว่าเขาอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเงิน แสดงว่าคนคนนั้นยังไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่ ช่วงที่ไม่มีเงิน คิมกับผมทะเลาะกันบ่อยขึ้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าความลำบากและความหิวทำให้คนเราอารมณ์เสียง่ายขึ้น และคนที่ต้องมารองรับอารมณ์เหล่านี้ก็หนีไม่พ้นคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นเอง แต่ก็เพราะความลำบากด้วยเหมือนกันที่ทำให้สัมพันธ์ของเราผูกพันกันแน่นแฟ้นมากขึ้น เราสองคนตระหนักรู้อยู่เสมอว่าเรากำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไร เพียงแต่ยังมีความไม่แน่ใจอยู่บ้างว่าไปถึงจุดหมายได้หรือไม่ ถ้าคิดจะหางานดีๆ เงินเดือนสูงๆ ความรู้ปริญญาตรีและความชำนาญที่เราสองคนมีคงช่วยให้เราหางานได้ไม่ยากนัก แต่ก็อย่างที่บอกเราไม่ต้องการงานที่มั่นคง เราต้องการอิสรภาพทางการเงิน จนกระทั่งปี 1989 เราทั้งสองคนกลายเป็นเศรษฐี หลายคนพูดว่าเราประสบความสำเร็จทางการเงิน แต่บอกได้เลยว่านี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราใฝ่ฝัน ปี 1994 เป็นปีที่เราไม่ต้องทำงานอีกเลย ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไร เราทั้งสองคนมีอิสรภาพทางการเงิน เมื่อคิมอายุ 37 ปี และผมอายุ 47 ปี ไม่จำเป็นต้องใช้เงินต่อเงิน ผมเริ่มต้นบทนี้ด้วยการเล่าให้ฟังถึงช่วงชีวิตที่ผมตระกำลำบากถึงขั้นไร้ที่อยู่อาศัย เพราะผมมักได้ยินหลายคนบอกว่า ถ้าอยากมีเงินมากขึ้น คุณต้องมีเงินมาต่อเงิน ผมไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวข้างต้น ผมเองเปลี่ยนจากคนจรจัดไม่มีที่ซุกหัวนอนในปี 1985 มาเป็นเศรษฐีในปี 1989 และมีอิสรภาพทางการเงินในปี 1994 ได้นั้น ไม่ใช่เพราะผมมีเงิน ผมเริ่มจากศูนย์ ไม่ใช่สิ ผมเริ่มจากติดลบเลยด้วยซ้ำ เพราะตอนนั้นผมมีหนี้อยู่จำนวนหนึ่ง และก็ใช่ว่าผมรวยขึ้นมาเพราะผมมีการศึกษาที่ดี ผมผ่านวันคืนอันเลวร้ายนั้นมาได้โดยไม่ได้ใช้วิชาความรู้ที่ได้จากโรงเรียนเลย ไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัส ตรีโกณมิติ เคมี ฟิสิกส์ ภาษาฝรั่งเศส หรือวรรณคดีอังกฤษ หลายคนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกโดยไม่ต้องเรียนจบปริญญา อย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ผู้ก่อตั้ง General Electric เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้ง Ford Motor บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft เท็ด เทอร์เนอร์ ผู้ก่อตั้ง CNN ไมเคิล เดล ผู้ก่อตั้งบริษัทเดลคอมพิวเตอร์ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งแอปเปิลคอมพิวเตอร์ และราล์ฟ ลอเรน ผู้ก่อตั้งบริษัทโปโล ปริญญาอาจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการประกอบอาชีพในสมัยก่อน แต่ในปัจจุบันคนเหล่านี้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จด้วยการเป็นเจ้าของกิจการที่พวกเขาสร้างขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมและคิมต้องการ ถ้าไม่ใช้เงินแล้วต้องใช้อะไร ผมมักถูกถามเสมอว่าถ้าไม่ต้องใช้เงินต่อเงิน และโรงเรียนก็ไม่เคยสอนวิชาอิสรภาพทางการเงิน แล้วเราจะร่ำรวยและมีเงินมากขึ้นได้อย่างไร คำตอบของผมคือ ความฝัน ความมุ่งมั่น ความพร้อมที่จะเรียนรู้ และความสามารถในการใช้สมองของคุณอย่างชาญฉลาด รวมไปถึงการรู้ว่าคุณจะทำเงินได้ดีที่สุดจากด้านไหนของเงินสี่ด้าน เงินสี่ด้านหมายถึงอะไร อธิบายความหมายของเงินสี่ด้าน จะมี E B S I ซึ่ง E ก็คือ Employee ซึ่งก็หมายถึงลูกจ้าง และ S Small Business ก็คือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และ B Big Business ก็คือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ และ I Investor ก็คือนักลงทุน รายได้ของคุณมาจากด้านไหนของเงินสี่ด้าน เงินสี่ด้านหมายถึงรายได้จากการทำงานสี่ประเภท ถ้าคุณมีรายได้จากการรับเงินเดือนของเงินเดือน คุณคือลูกจ้าง ถ้าคุณมีรายได้จากการทำงานให้ตัวเอง คุณคือผู้ประกอบการอิสระ ถ้าคุณมีรายได้จากกิจการที่คุณเป็นเจ้าของคุณคือเจ้าของธุรกิจ และถ้าคุณมีรายได้จากการลงทุน หรือใช้เงินทำเงินให้คุณมากขึ้น คุณคือนักลงทุน การทำเงินจากแต่ละด้านใช้ความรู้ความชำนาญและวิธีคิดที่แตกต่างกัน คนบางคนที่ทำเงินได้เก่งในบางด้าน ก็ใช่ว่าจะทำเงินได้มากเมื่อต้องมาอยู่ในด้านอื่นๆ แม้เงินจะมีค่าเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเงินมาจากอาชีพใดก็ตาม แต่วิธีการที่ได้เงินมานั้นแตกต่างกันอย่างแน่นอน ลองพิจารณาตัวเองซิว่ารายได้ส่วนใหญ่ของคุณได้มาจากด้านไหน เงินที่ได้จากแต่ละด้านต้องใช้วิธีคิดและวิธีการที่แตกต่างกัน แม้จะเป็นคนคนเดียวกัน เมื่อต้องอยู่ในด้านที่แตกต่างออกไป วิธีคิดก็จะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนจากด้านหนึ่งไปสู่ด้านหนึ่ง จึงไม่ต่างอะไรกับการเล่นกอล์ฟในตอนเช้า แล้วต่อด้วยการชมบัลเล่ต์ในตอนกลางคืนเลยทีเดียว คุณสามารถหาเงินได้จากทั้งสี่ด้าน คนเราแทบทุกคนมีความสามารถที่จะหารายได้จากช่องทางใดก็ได้ในสี่ประเภทนี้ การที่เราเลือกยึดอาชีพใดอาชีพหนึ่งเป็นแหล่งสร้างรายได้หลัก ไม่ใช่เพราะพื้นฐานการศึกษาที่ได้จากโรงเรียน แต่เป็นเพราะตัวตนของคุณ อุปนิสัย ค่านิยม จุดแข็งจุดอ่อน และความสนใจที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวเรา สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เราเลือกมีรายได้จากแหล่งที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะเลือกอาชีพหรือแหล่งรายได้หลักไปแล้ว แต่เราทุกคนก็ยังสามารถหารายได้จากด้านอื่นๆได้อีก เช่น แพทย์อาจมีรายได้หลักจากการเป็นลูกจ้างโรงพยาบาลเอกชน หรือมีบริษัทประกัน หรือเป็นข้าราชการทำงานกับกระทรวงสาธารณสุข หรือเป็นแพทย์ทหาร แพทย์คนเดียวกันนี้นอกจากจะเป็นลูกจ้างแล้ว เขายังมีรายได้จากอีกช่องทางหนึ่ง นั่นคือการประกอบอาชีพอิสระโดยเปิดคลินิกที่บ้านหลังเลิกงานและวันหยุด และจ้างพยาบาลประจำสักคนสองคนไว้คอยช่วยงาน หรือแพทย์คนนี้อาจจะชอบเป็นเจ้าของกิจการ โดยอาจสร้างโรงพยาบาลเล็กๆขึ้น แล้วจ้างแพทย์พยาบาลและพนักงานอื่นๆ มาประจำเพื่อทำงานแทน ส่วนตัวเองทำหน้าที่จัดระบบระเบียบ และอาจจะนั่งเป็นประธานหรือที่ปรึกษาบริษัท หรืออาจจ้างผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาดูแลธุรกิจให้ทั้งหมดก็เป็นได้ และถ้าแพทย์คนนี้ต้องการเป็นนักลงทุน เขาก็สามารถหาเงินได้จากการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ซื้อที่ดิน บ้าน ทรัพย์สินต่างๆ หรือพันธบัตรก็ได้ เพราะฉะนั้นใครจะมีอาชีพอะไร ทำงานที่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับเขามีรายได้จากด้านไหนบ้าง วิธีสร้างรายได้ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ด้วยวิธีการไหนก็ตาม ซึ่งที่เป็นตัวกำหนดก็คือ ค่านิยมหลักของตัวเรา จุดแข็งจุดอ่อน และความใส่ใจที่อยู่ในตัวเราทุกคน คนบางคนชอบเป็นลูกจ้าง ในขณะที่บางคนเกลียดการเป็นลูกจ้างจนแทบทนไม่ได้ บางคนชอบเป็นเจ้าของกิจการ แต่ไม่ชอบเข้าไปทำทุกอย่างด้วยตัวเอง บางคนเป็นเจ้าของแต่ชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็มี บางคนชอบการลงทุนในขณะที่คนทั่วไปมองว่าเสี่ยง ทุกคนมีความเป็นลูกจ้าง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจ และนักลงทุนอยู่ในตัวอย่างละนิดอย่างละหน่อย การที่คนเราจะประสบความสำเร็จในทั้ง4ด้านได้นั้น เราจะต้องรู้วิธีคิดและค่านิยมหลักของคนแต่ละด้านให้ชัดเจน ทั้ง4ด้านมีทั้งคนรวยและคนจน ไม่ว่าคุณจะเลือกอาชีพไหน หรือมีรายได้จากด้านใด จงจำไว้ว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งคนรวยและคนจนอยู่เสมอ ไม่มีด้านใดหรืองานใดที่ทำแล้วรับประกันได้หรอกว่าจะรวยแน่ๆ แต่ละด้านไม่จำเป็นต้องเท่ากัน เมื่อเข้าใจความแตกต่างของแต่ละด้าน คุณจะรู้ได้ทันทีว่าด้านใดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ตัวอย่างเช่น ผมเลือกที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจในด้าน B และนักลงทุนในด้าน I เพราะสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่มากกว่า อาชีพลูกจ้างในด้าน E และคนทำอาชีพอิสระในด้าน S ไม่ได้รับสิทธิ การยกเว้นภาษีเท่ากับคนในด้าน B และ I ด้วยเหตุผลที่ผมเลือกเป็นเจ้าของธุรกิจและนักลงทุน ผมจึงมีรายได้มากขึ้น และเก็บเงินไว้ได้นานกว่า โดยไม่ต้องจ่ายภาษีเป็นจำนวนมาก วิธีหารายได้ที่แตกต่างกันที่ผมและคิมไม่เลือกหางานทำก็เพราะคำสอนของพ่อรวย ในมุมมองของผม เงินเป็นสิ่งสำคัญ แต่ผมไม่ต้องการทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต ผมต้องการใช้เงินให้ทำงานหนักแทนผม ไม่ใช่ต้องตกเป็นทาสของเงินไปตลอดชีวิต เพราะเหตุนี้เงินสี่ด้านจึงสำคัญ เพราะมันช่วยผมแยกแยะวิธีให้เงินทำงานออกจากวิธีการทำงานเพื่อเงินได้อย่างชัดเจน พ่อรวยพ่อจนความเห็นที่แตกต่าง พ่อผู้มีการศึกษาสูงของผมเชื่อว่าเงินคือความชั่วร้าย คนที่คิดแต่อยากได้เงินเยอะๆคือคนโลภมาก พ่อรู้สึกอายเสมอ เมื่อหนังสือพิมพ์ลงตัวเลขรายได้ของพ่อ เพราะพ่อมีรายได้มากกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ พ่อเป็นคนดีซื่อสัตย์ทำงานหนัก และพยายามบอกตัวเองและใครต่อใครว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ พ่อจนมักพูดเสมอว่าพ่อไม่สนใจเรื่องเงินเงินทองทอง พ่อคงไม่มีทางรวย พ่อไม่มีปัญญาซื้อหรอก การลงทุนเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต เงินเป็นสิ่งสนับสนุนชีวิต พ่อรวยมีความเห็นในเรื่องเงินที่ตรงกันข้าม พ่อรวยคิดว่าการทำงานเพื่อเงินและการพูดว่าเงินเป็นสิ่งไม่สำคัญนั้นเป็นเรื่องโง่เขลา พ่อรวยเชื่อว่าชีวิตคนเรานั้นสำคัญกว่าเงิน แต่เงินก็เป็นเครื่องช่วยสนับสนุนชีวิตให้อยู่ได้ อย่างสุขสบาย พ่อมักพูดเสมอว่าชีวิตคนเราไม่ได้มีเวลามากมายอะไรนัก ทำไมจึงต้องเสียเวลาทั้งชีวิตทำงานเพื่อเงิน ทำไมไม่เรียนรู้วิธีใช้เงินและให้คนอื่นทำงานให้ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากกว่า พ่อรวยเห็นว่าเรื่องต่อไปนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก การมีเวลาสำหรับเลี้ยงดูลูก การมีเงินบริจาคเพื่อการกุศลและโครงการที่พ่อสนับสนุน การสร้างงานและความมั่นคงให้กับชุมชน การมีเวลาและเงินเพื่อดูแลสุขภาพ การมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกกับครอบครัว ทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงิน ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ แต่พ่อก็ไม่ต้องการใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำงานหนักเพื่อมัน เลือกด้านที่ต้องการจะเป็น เหตุผลที่คิมและผมยอมที่จะเป็นคนว่างงาน และมุ่งมั่นที่จะเป็นคนในด้าน B และ I ก็เพราะความรู้ทางการเงินที่พ่อรวยอบรมสั่งสอนผมมาตั้งแต่เด็ก ผมตัดสินใจเลือกสองด้านนี้ เพราะมันเป็นทางเลือกที่จะทำให้ผมประสบความสำเร็จ และมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วที่สุด ที่จริงแล้วตอนอายุ 37 ปี ผมได้พบกับความสำเร็จและความล้มเหลวมาแล้วในทุกด้าน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นยิ่งทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น ทำให้เข้าใจว่าตัวเองชอบและไม่ชอบอะไร มีจุดแข็งและจุดอ่อนอยู่ตรงไหน นิสัยส่วนตัวเป็นอย่างไร และตัดสินใจเลือกได้ในที่สุดว่าอยากจะเป็นคนในด้านไหน พ่อแม่คือครู ตั้งแต่เด็กพ่อรวยสอนให้ผมรู้จักกับเงินสี่ด้าน และชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างของเงินที่ได้จากการทำงานในฝั่งซ้าย ซึ่งได้แก่ลูกจ้างและคนทำงานอาชีพอิสระ กับการทำงานในฝั่งขวา ซึ่งได้แก่เจ้าของธุรกิจและนักลงทุน ตอนนั้นผมเองก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อรวยสอนมากนัก เนื่องจากยังเด็ก ผมแยกไม่ออกว่าวิธีคิดของลูกจ้างกับเจ้าของกิจการต่างกันอย่างไร เพราะจะว่าไปแค่ไปโรงเรียนทำการบ้านให้เสร็จตามที่ครูสั่ง ก็ทำเอาสมองของผมสับสนไปหมดแล้ว แม้จะไม่ค่อยเข้าใจในตอนแรก แต่นานวันเข้าผมก็เริ่มเข้าใจความแตกต่างของเงินสี่ด้านมากขึ้น ยิ่งเมื่อนำวิธีคิดและวิธีดำเนินชีวิตของพ่อทั้งสองคนมาเปรียบเทียบกัน ผมก็ยิ่งเห็นชัดเจนว่าวิธีคิดของลูกจ้างและเจ้าของกิจการต่างกันอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น พ่อจนของผมไม่เคยมีเวลาให้กับลูกๆ พ่อยุ่งอยู่กับงานเสมอ ยิ่งพ่อเติบโตในหน้าที่การงานมากเท่าไหร่ พ่อจนก็ยิ่งมีเวลาให้ครอบครัวน้อยลงเท่านั้น ขณะที่พ่อรวยมีเวลาว่างเพิ่มขึ้น พ่อจนกลับต้องประชุมมากขึ้น หรือไม่ก็ต้องไปรับคนโน้นทีคนนี้ทีอยู่เสมอ แม้แต่วันหยุดพ่อก็ยังต้องนั่งทำงานอยู่ที่บ้านตลอดทั้งวัน ตรงข้ามกับพ่อรวย ยิ่งพ่อรวยรวยมากขึ้นเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นเท่านั้น อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือ แม้พ่อทั้งสองจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พ่อก็มีหนี้สินเพิ่มขึ้นตลอด พ่อทำงานหนักมีรายได้สูง แต่นั่นทำให้พ่อต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ธนาคารและนักบัญชีแนะนำให้พ่อซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้น เพื่อจะได้นำมาใช้ลดหย่อนภาษี ซึ่งพ่อก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนั้น และในที่สุดมันก็ทำให้พ่อต้องทำงานหนักขึ้นอีก เพราะต้องหาเงินมาผ่อนบ้าน ส่วนพ่อรวยนั้นตรงกันข้าม ยิ่งพ่อมีรายได้มาก ท่านยิ่งเสียภาษีน้อย พ่อรวยมีที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ธนาคารและนักบัญชีเหมือนกัน แต่คำแนะนำที่พ่อรวยได้รับแตกต่างจากพ่อผู้มีการศึกษาสูงอย่างมาก